เอาละครับ ตอนที่เรนโงคุมานะฮะทันจิโร่โชเนน
全集中の常駐ができているようだな。
煉獄さん。
常駐は柱への第一歩だからな。
頑張ります。
呼吸を極めればさまざまなことができるようになる。何でもできるわけではないが。
はい。
โอ้เราจะได้สู้กับอาคาสะเปล่าวะทุกคน
みんな無事だ。怪我人はよくやった。
はい。
君はもう無理せず。
ไม่ได้สู้ครับนี่ไงอาคาสะมา เชี่ย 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 โอ้ยศึกสุดท้าย มาแล้ว
上弦3？どうして今ここに？
อาคาสะข้างขึ้นที่3ครับ เช็ดกี้ จะได้เห็นฉากนั้นจริงเหรอเนี่ย Shatter Dream Rising Heart เอาละฮะ เราได้ต่อสู้กันเป็นศึกสุดท้ายครับ ก็เข้ามาดี ก็เข้ามาดี
なぜ手負いの者から狙うのか理解できない。
話の邪魔になるかと思った。俺とお前の。
君と俺が何の話を。初対面だ。
ก็เข้ามาดีครับ ก็เข้ามาดีครับ
俺はすでに君のことが嫌いだ。
วิท่านี้มันจะกันไม่ได้ไปทุกคน
そう。俺も弱い人間が大嫌い。弱者を見ると虫唾が走る。
俺と君とでは物事の価値基準が違うようだ。
ก็เข้ามาดิครับ
そうか。では素晴らしい提案をしよう。お前も鬼にならない。
ならない。
いいぞ。
เอาเบียร์คูไปกิน โอ้โหขยาย
ほう。
เดี๋ยวเราจะใช้ท่าบูทนะฮะ กันไม่อยู่ครับ รีบใช้ปานไปหน่อย เย็ดเค จะแตก เกาะแดงแล้วเมื่อกี้ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง แตก
いいぞ。
เด็ดเคเพิ่มเลือดขึ้นมาใหม่ครับ
素晴らしいぞ。本当に素晴らしい。
โคตรโกง เฮ้ยแต่ยังได้แรงเอสเว้ย
いい刀だ。
再生が早い。
ไออสูรขายประกัน
この圧迫感と凄まじい危機。
お前、その、
俺は
俺、杏寿郎に
เอาละครับ
鬼になろう。
老いることも老いるからこそ強さというもの。この少年は弱くない。何度。
そうか。
ไม่นะ เราจะต้องได้เห็นฉากนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งเหรอเนี่ย
今まで殺してきた柱たちに炎はいなかったな。そして俺の誘いにうなずく者もいなかった。なぜだろうな。同じく武の道を極める者として理解しかねる。選ばれた者しか鬼にはなれないというのに。
ก็แค่นั้นน่ะอาคาสะ อุ้ยกันไม่อยู่อ่ะทุกคน โอ้มันกันไม่ได้จริง โอ้โหเย็ดเก้ แม่งไม่สนใจพลังโจมตีเราเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนดูดิ อือหือ โดนอย่างเดียวเลยกู
ほう、名残惜しいが、そろそろしまいとしよう。
มันใช้ไอ้นี่แหละมนสูโอ้โหยัดเข้อย่างใหญ่ เข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยทุกคน
この素晴らしい反応速度、この素晴らしい剣技も失われていくのだ、杏寿郎。
โอ้โหเนี่ยแม่งแบบ
悲しくはないのか。
เราฟันมันเราเบรกคอมโบมันไม่ได้เลยนะ
誰もがそうだ。人間なら当然のことだ。
いいぞ。名残惜しいが、そろそろしまいとしよう。
แล้วแม่งใช้อันติไม่ได้ทุกคนอันนี้เราต้องหลบอย่างเดียวละ
破壊殺。
อุ้ยเฮีย เนี่ยแตกอยู่ดีครับ ยังไงเกาะก็แตก
義務を。
素晴らしき才能を持つ者が醜く衰えてゆく。これは辛い。耐えられない。死んでくれ、杏寿郎。若く強いまま。
それ飛燕万象オリエン編。
เกาะยังไม่แตกเลยทุกคนดูดิ แม่งแข็งแกร่งจริง โอ้โห กดกันแล้วเอาไม่อยู่ครับ เอาใหม่ฮะเอาใหม่ คิดว่าจะชนะได้ในทีเดียวครับ
ほう。
อีกทีนึงสวย
ああ、破壊殺。
เพิ่มเลือดอีกแล้ว อ๋อนี้เป็นฉากมูวี่เราไม่ได้กดนะฮะมันสู้เอง
素晴らしいぞ。本当に素晴らしい。
โอ้โหมึงเพิ่มเลือดเต็มอีกแล้ว
杏寿郎、死ぬな。生身を削る思いで戦ったとしても、すべて無駄なんだよ、杏寿郎。お前が俺に食らわせた素晴らしい斬撃も、すでに完治してしまった。だがお前はどうだ？
ฟันไปทีสองทีนี่เอาไม่อยู่ครับ
潰れた左目、砕けたあばら骨、傷ついた内臓、取り返しがつかない。鬼であれば瞬きする間に治る。そんなもん鬼ならばかすり傷だ。どうあがいても人間では鬼に勝てない。
อือหือ เอาไม่อยู่จริงว่ะ
俺は俺の責務を全うする。ここにいる者は誰も死なせない。
素晴らしい闘気だ。それほどの傷を負いながらその気迫、その精神力、一分の隙もない構え。やはりお前は鬼になれ、杏寿郎。俺と永遠に戦い続けよう。ほう、せ。
この方。
เอาไประยะไกลมั้งดี เนี่ยจังหวะแบบเรากดแล้วนะทุกคนแต่มันไม่ติดครับ
もっとやり合うぞ。
เห็นโกะเข้าไปสองที
いいぞ。
一瞬で多くの面積を根こそぎえぐり切る。炎の呼吸、奥義。
เอาละครับ
素晴らしいぞ。本当にお前は素晴らしい。称賛に値する。
การใช้ปานครั้งสุดท้ายของลูกพี่เรนโงคุนะฮะ กระบวนท่าที่9ครับเรนโกคุ
式展開、破壊殺。
เชี่ย โคตรสวยอ่ะ เอาดิ แทงมันเข้าไป ลูกพี่ กดผิด โอ้ ไม่คิดว่าท่านี้จะเป็นจังหวะจบโอ้โหเสียดาย เชี่ย ได้แรง4เลย